Where people can show their products. Yeah? And if you want to buy or sell products, if you want to see what is trendy, what comes next. Yeah? So that's the reason why people have to come to Frankfurt. And for they took from his, their visit, they took something back into their countries. Yeah? And that is the impact we had. Yeah? Every single visitor, yeah, will took something back. Yeah? Not the same. The visitor from Uruguay will took something back different from the visitor from Bahrain. Yeah? But they bring something into their markets. Being number one. But much more important and much more difficult is to stay as number one. Yeah? And um, for me, as a senior vice president, yeah, I always tell, I'm not interested who is number two, yeah, as long we are number one.
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีในส่วนของธุรกิจโรงแรมนะคะที่ที่ยังจะต้องมีการซื้อวัสดุอุปกรณ์อย่างเช่นในของใช้ในครัวหรืออะไรที่มันต้องมีความสวยงามเพิ่มเพื่อเพิ่มระดับคุณค่าให้กับโรงแรมของคุณด้วยเพื่อที่จะไม่ทำให้ พ่ายแพ้ต่อ เชนอื่นๆของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเพราะฉะนั้นโรงแรมเหล่านี้ ก็ยังธุรกิจเหล่านี้ค่ะก็ยังจะต้องมีการลงทุนในส่วนส่วนของตกแต่งของใช้โรงแรมด้วยค่ะ ชื่นชอบด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการแข่งขันอย่างที่กล่าวมานะคะแล้วก็ แต่ การที่สินค้าไทยจะเข้าไปอยู่ในตลาดของ สากลต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้อยู่ในมือของตัวผู้จัดงานนะคะจะอยู่ในมือของ ผู้ผลิตสินค้าเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพราะเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็อาจจะต้องทำการบ้านมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ